สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานนะครับซึ่งเป็นผู้นำของฮังการีเดินทางเยือนยูเครนพร้อมกับเข้าพบปะหารือกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนแบบไม่ได้นัดหมายในกำหนดการโดยเป็นการเดินทางเยือน1วันหลังจากที่ฮังการีนั้นรับตำแหน่งประธานสภายุโรปแบบหมุนเวียนและถือเป็นการเยือนยูเครนครั้งแรกในรอบกว่า10ปีของวิกเตอร์ออร์บานอีกด้วยโดยวิกเตอร์ออร์บานได้ให้เหตุผลในการเยือนครั้งนี้ว่าเป้าหมายของตำแหน่งประธานของฮังการีคือการมีส่วนสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาที่สหภาพยุโรปนั้นกำลังเผชิญอยู่ดังนั้นการเดินทางครั้งแรกของตนจึงนำไปสู่การเดินทางไปยูเครนนอกจากนี้ตนก็หวังที่จะทำความเข้าใจว่าจะช่วยเหลือยูเครนได้อีก6เดือนข้างหน้าได้อย่างไรรวมถึงยังมีเรื่องของการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมและสันติภาพซึ่งตนอยากเข้าใจมุมมองเกี่ยวกับโอกาสในการสร้างสันติภาพอีกด้วยภายหลังการพบปะหารือวิกเตอร์ออร์บานได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าตนได้ขอให้โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้พิจารณาความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะหยุดพักปฏิบัติการเพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและถือเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นการเจรจากับรัสเซียเนื่องจากการหยุดยิงโดยเร็วจะช่วยเร่งการเจรจาเหล่านี้ให้เร็วขึ้นได้ด้วยซึ่งตนก็รู้สึกขอบคุณโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้สำหรับคำตอบที่จริงใจของเขาในเรื่องนี้ขณะที่ในส่วนอื่นของการพูดคุยนั้นเป้าหมายของเราก็คือการแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฮังการีต้องการลงนามข้อตกลงความร่วมมือระดับโลกกับยูเครนเช่นเดียวกับข้อตกลงที่ลงนามกับเพื่อนบ้านอื่นๆของฮังการีฮังการีพร้อมที่จะสนับสนุนการปรับปรุงเศรษฐกิจของยูเครนและตั้งใจที่จะช่วยเหลือยูเครนในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งประธานในคณะมนตรียุโรปอีกด้วยทั้งนี้วิกเตอร์ออร์บานไม่ได้บอกว่าเซเลนสกี้ได้ตอบอย่างไรแต่ทั้งสองผู้นำได้ตกลงที่จะร่วมกันร่างกฤษฎีกาสามารถแก้ไขปัญหาทวิภาคีร่วมกันและเซเลนสกี้เองก็ออกมากล่าวเพียงว่าเนื้อหาของบทสนทนาของเรานั้นเกี่ยวกับปัญหาปัจจุบันทั้งหมดที่อาจจะกลายเป็นรากฐานสำหรับเอกสารทวิภาคีในอนาคตระหว่างเราซึ่งจะเป็นสิ่งที่ควบคุมความสัมพันธ์ของเราและอิงตามผลสะท้อนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากที่ยูเครนได้รับข้อเสนอหยุดยิงจากวิกเตอร์ออร์บานแล้วทางด้านอิกอร์โซฟควารองหัวหน้าแห่งสำนักงานประธานาธิบดียูเครนได้ออกมาแถลงความเห็นผ่านสถานีโทรทัศน์ของประเทศว่าวิกเตอร์ออร์บานเปิดเผยความคิดของเขาซึ่งนี่ไม่ใช่ประเทศแรกที่จะพูดถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเช่นนี้และประธานาธิบดีก็รับฟังความคิดเห็นของเขารวมถึงแบ่งปันจุดยืนในการตอบโต้จุดยืนของยูเครนนั้นค่อนข้างชัดเจนโปร่งใสและเป็นที่ทราบกันดีประเด็นก็คือว่ากระบวนการดังกล่าวก็คือการหยุดยิงไม่สามารถนำมาพิจารณาแบบแยกส่วนได้จุดยืนของยูเครนคือต้องยุติวิกฤตที่จะสามารถทำได้ผ่านการประชุมสุดยอดสันติภาพที่เริ่มโดยยูเครนทั้งนี้วิกเตอร์ออร์บานพยายามผลักดันแผนต่างๆมาตั้งแต่เริ่มต้นของความขัดแย้งภายใต้การนำของวิกเตอร์ออร์บานฮังการีปฏิเสธที่จะส่งอาวุธให้กับยูเครน หรืออนุญาตให้อาวุธของชาติตะวันตกเข้าสู่ยูเครนผ่านดินแดนของตน นอกจากนี้ฮังการียังขู่ด้วยว่าจะยับยั้งมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปจำนวน 14 รายการที่ใช้กับรัสเซียรวมถึงการยกเว้นบางส่วนจากการคว่ำบาตรน้ำมันในกลุ่มประเทศต่างๆอีกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่จะต้องจับตามองการเคลื่อนไหวของวิกเตอร์ ออร์บานในฐานะประธานหมุนเวียนของสหภาพยุโรปซึ่งล่าสุดนั้นก็เดินทางไปยูเครนแล้วก็คุยกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้และขอให้โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นได้รับฟังในเรื่องของการยุติปฏิบัติการหรือว่าการหยุดยิงเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพในอนาคตครับ